C-130H หรือ C-130 Hercules เป็นเครื่องบินลำเลียงใช้เครื่องยนต์เทอร์โบใบพัด 4 เครื่องยนต์ ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายและยาวนานที่สุดตั้งแต่ปี 2497 เริ่มประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐ และ Hercules ก็ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยเป็นอากาศยานทางทหารเพียงแบบเดียวที่ยังทำการผลิตมา 50 ปี และใช้กันในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย เข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยปี 2523 ที่ฝูงบิน 601 และทยอยจัดซื้อจนครบฝูงบินในปี 2535 ปัจจุบันยังสามารถใช้งานได้ทั้ง 12 เครื่อง ทำหน้าที่ให้บริการขนส่งข้าราชการของหน่วยงานรัฐที่ต้องไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ต่างๆ และภารกิจอื่นอีกมากมาย ทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะเหตุการณ์ฉุกเฉิน อย่างภัยธรรมชาติ การอพยพคนไทยนอกราชอาณาจักร และการลำเลียงผู้เสียชีวิต รูปร่างของ C-130 ในส่วนหัวเครื่องจะมีจมูกยื่นออกมาสีดำคล้ายหมู ลำตัวอ้วนๆ เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจหนักๆได้ จึงมีชื่อเรียกติดตลกว่าหมูหิน ถูกใช้งานหนักมาร่วม 40 ปี ผ่านการซ่อมบำรุงมาอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินของกองทัพอากาศไทยที่ไม่เคยเกิดความสูญเสีย จึงต้องจัดสรรงบซ่อมบำรุงให้มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจต่อไป เพราะงบจัดซื้อใหม่ยังไกลเกินเอื้อม เนื่องจากราคา C-130J ตัวใหม่ล่าสุด 1 เครื่องไม่รวมแพ็กเกจก็น่าจะอยู่ที่ 3,000 ล้านบาทไปแล้วงาน 40 ปีเกียรติยศในการบรรจุเครื่องบิน C-130 เข้าประจำการ กองทัพอากาศจัดขึ้นเพื่อชื่นชมและสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานกับ C-130 ทั้งในอดีตและปัจจุบัน จนทำให้เครื่องบินนี้เป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับจากประชาชน โดยผู้บัญชาการทหารอากาศบอกกับกำลังพลทุกนายว่าการทำหน้าที่เป็นผู้นำทางสังคม ด้วยการนำขีดความสามารถของกำลังทางอากาศที่มีอยู่ไปสนับสนุนด้านพลเรือน ช่วยเหลือประชาชน ช่วยพัฒนากิจการการบินให้มีความทันสมัย มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้ ขอให้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ไปในที่ที่ไม่เคยไป และภารกิจที่ท้าทายแบบนี้จะมีมากขึ้น
C-130 ใช้งานมานานครับตลอดเวลา 40 ปี ในครั้งแรกที่ มีโอกาสเข้าร่วมในการพัฒนาขีดความสามารถเมื่อปี 2548 นะครับในการอัปเกรด Avionics ครั้งใหญ่ของ 430 นะครับซึ่งในส่วนนั้นผู้บัญชาการก็ได้มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ใช้งานมาหลายสิบปีหลังจากที่ปรับปรุงครั้งแรก ถึงปีปัจจุบันเราคงจะต้องพัฒนาขีดความสามารถครับโดยเฉพาะหน้าจอที่มีการเสื่อมสภาพลงนะครับเราก็ต้องเสริมสร้างตรงนี้ขึ้นมากับพัฒนาปรับปรุงเอา เทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปใส่แล้วก็เอาเรื่องของขีดความสามารถใหม่ๆเข้าไปใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หน้าจอนะครับแล้วก็ระบบต่างๆที่ช่วย ให้ทำการบินในการทำการบินปลอดภัยมากขึ้นอันนี้เราก็คงจะต้องทำการต่อเนื่องต่อไป สำหรับวางแผนไว้ในระยะยาวก่อนถึงปี 2580 นะครับ 430 12 ลำก็คงจะอยู่กับพวกเราตลอดไปนะครับ ในการพัฒนาขีดความสามารถอาจจะต้องเพิ่มขีดความสามารถในเรื่องของ Data Link มากยิ่งขึ้น นะครับเพื่อให้การปฏิบัติภารกิจมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น
สำหรับการซ่อมบำรุง 430 มีขั้นตอนบำรุงรักษาตามระยะเวลาตามข้อกำหนดของบริษัทผู้ผลิต สูงขึ้นไปกว่านั้นก็มีการตรวจพิเศษ ปรับปรุง ดัดแปลง แก้ไข ตามข้อกำหนดขององค์การการบินพลเรือนสากลแห่งประเทศสหรัฐ และกองทัพอากาศสหรัฐ เพื่อความปลอดภัยในการบิน และมีความสมควรเดินอากาศ นอกจากนี้ยังปรับปรุงขีดความสามารถทางด้านการบิน ด้านโครงสร้าง และเครื่องยนต์ เพื่อยืดอายุการใช้งาน โดยด้านการบินทำการปรับปรุงแผงเครื่องวัดประกอบการบิน และเครื่องช่วยเดินอากาศ ครั้งที่ 1 ในปี 2547 เพื่อให้เป็นหน้าจอ LCD ที่ทันสมัย ครั้งที่ 2 ปี 2563 ถึง 2564 ให้มีระบบเครื่องช่วยเดินอากาศที่เป็นมาตรฐาน สามารถบินเข้าน่านฟ้าสากลได้ ยืดอายุด้านโครงสร้าง ซึ่งบริษัทอุตสาหกรรมการบิน หรือ TAI รัฐวิสาหกิจของไทยเป็นผู้ทำการถอดเปลี่ยนโครงสร้างจุดยึดของปีกและลำตัว ให้สามารถใช้งานปีกได้เกินกว่า 30,000 ชั่วโมงบิน คาดว่าจะบินได้ต่อเนื่องอีก 15 ปี หรือในปี 2578 ด้านเครื่องยนต์มีการปรับปรุงหรือซ่อมใหญ่ชุดเครื่องยนต์ให้มีความปลอดภัยในการใช้งาน เพราะ 430 ต้องบินทางไกลถือว่าจำเป็นอย่างยิ่ง สำหรับบริษัท TAI มีสัญญาซ่อมบำรุงและส่งกำลังกับ 430 ทั้ง 12 เครื่อง ปัจจุบันกรมช่างอากาศและ TAI ยังได้ร่วมมือกันขยายขีดความสามารถในการซ่อมบำรุง ผลิตอะไหล่อุปกรณ์ขึ้นในประเทศ เพื่อการสร้างงานสร้างรายได้ แม้ว่าเจ้าหมูหิน หรือที่ฝรั่งเรียกว่าเฮอร์คิวลิสจะเก่าแก่และทำงานหนักที่สุด แต่ก็มีความเก๋าในตัวเอง สามารถรับใช้ชาติได้อีกนาน สมกับคำขวัญที่ว่า 40 ปีที่อยู่เคียงข้างคนไทยในทุกเหตุการณ์ตลอดมา และจะอยู่เคียงข้างประชาชนตลอดไป อัญชลี อริยกิจเจริญ รายงาน